ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่จะนำมา ให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับนะก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมีดปากกานะครับนะ หรือจะเป็นสาลิกาขนาดเล็กนะครับที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับนะแล้วก็จะเป็นมีดด้าม งาฝักไม้นะครับที่วางให้ท่านรับชมนะไปด้วยนะครับแต่จริงๆแล้ววันนี้นะครับจะได้นำเอาเป็นมีด ขนาดพกพานะครับมีดขนาดเล็กนะ ด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมที่จะมาให้ท่านได้รับชมก็คือในวันนี้นะครับที่ผม ใช้ดินสอก็คือชี้อยู่นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นมีด ที่มีความยาวนะครับเฉพาะใบอยู่ที่3นิ้วนิดๆนะครับรวมด้ามฝักก็ 5-6 นิ้วเท่านั้นเองนะ ซึ่งเป็นมีดขนาดพกพาติดตัวนะเรียกว่าพกพาสะดวกสบายนะ อาจจะพกพาไปไหนมาไหนนะครับนะจะไป ติดต่อหน้าที่การงานหรือว่าจะไปติดต่อธุรกิจอะไรต่างๆพวกนี้ก็เรียกว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวนะ เอาล่ะครับวันนี้ก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่า พูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับก็จะเป็นที่ทราบกันดีนะในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ นะ ที่สำคัญชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าขจรกระจายไปทั่วทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะ นะครับก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะใน ช่องทางวิดีโอของผมนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับนะหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะ ก็มาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับและจะเป็นหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อีกหลากหลายพระเกจินะครับหลากหลายครูบาอาจารย์ที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ ก็คือมาช่วยกันนะครับมาช่วยกันเชิดชูบูชาก็คือ บารมีของครูบาอาจารย์ของเราให้เป็นที่รู้จักของผู้คนก็คือมากยิ่งขึ้นว่ากันง่ายนะครับนะ เอาละครับวันนี้จะใช้เวลาสั้นๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็เนื่องจากว่าในทุกคลิปนะทุกวิดีโอที่ผ่านมาก็ล้วนแต่ว่า ผมใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับบางคลิปวิดีโอก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าๆนะแต่ช่วงหลังๆนี้พยายามที่จะลดลงนะครับนะ ก็คือให้เหลืออยู่ประมาณสัก10กว่านาทีหรือว่า20กว่านาทีประมาณนี้นะครับนะ ก็เนื่องจากว่าหลายท่านก็ ผมว่าในเรื่องของเวลานะครับอาจจะมีเขาเรียกว่ามี ข้อจำกัดนะในเรื่องของการเวลาแต่จริงๆแล้วการศึกษาการเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะในเกี่ยวกับเรื่องของมีดเทพศาสตรานะของครูบาอาจารย์นี่ก็ ถ้าท่านไหนนะครับนะ มีเวลานะก็อยากจะให้เข้ามาศึกษานะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับนะให้มากพอว่ากันง่ายนะครับจริงๆการศึกษาเรียนรู้นี่ก็ ใคร มีเวลาที่จะ ขยันการเรียนรู้ผมถือว่าดีมากนะครับถือว่าดีมากเลยนะ ก็คือ ที่สำคัญนะครับการที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้แต่ละครั้งนี่ก็นะการเรียนรู้ที่ดีเขาบอกว่าต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกนะครับในการที่จะ ก็หมายความว่าเลือกเก็บนะสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะไป ไว้ใช้งานนะว่ากันง่ายนะครับคำไหนหรือว่าแม้แต่กระทั่งคำพูดของผมเองนะครับนะเมื่อพูดไปแล้ว ผมว่าการทำงานนานๆนะนั่งพูดนั่งคุยนานๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีคำไหนที่มันหลุดไปบ้างผิดพลาดไปบ้างนะครับนะ ก็เรียกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับนะก็ เมื่อท่านรับฟังแล้วนะครับหากเห็นว่าคำไหนที่พูดไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรถือว่าเป็นขยะไปได้เลยนะครับนะเขาเรียกว่าคำขยะนะมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ห้ามเก็บไปใช้เด็ดขาดนะครับนะ เก็บไปก็รกเปล่าๆเก็บไปก็หนักเปล่าๆว่ากันง่ายนะ ก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วนั้นอย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว และอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับประมาณนี้เลยนะ ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ห้ามหยิบไปใช้เด็ดขาดนะครับนะสิ่งที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะ เอาละครับวันนี้ก็ผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะก็คือเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะมาให้ท่านได้รับชมเฉพาะใบอยู่ที่3นิ้วนิดๆนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่6นิ้วประมาณนั้น นะครับมาให้ท่านได้รับชมนะเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้เลยนะ นี่นะครับก็นะเรียกว่าเป็นมีดที่ ขนาดพกพานะ นะครับเป็นมีดขนาดพกพานะเฉพาะใบนะครับนะเฉพาะใบอยู่ที่3นิ้วกว่าๆนิดๆเท่านั้นนะ เดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ ดูรายละเอียดนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับเรียกว่า มองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วย มนต์ขลังนะครับนะเต็มไปด้วยเสน่ห์นะสำหรับมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับพยายามจะหมุนให้ท่านได้ เห็นโดยรอบนะครับโดยรอบของมีดเล่มนี้นะ รวมด้ามฝักนะครับของมีดเล่มนี้อยู่ที่6นิ้วนะอยู่ที่6นิ้วนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ของหลวงพ่อเดิมของเราวัดหนองโพนครสวรรค์นี่แหละนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นหวายนะครับหวายก็เก่านะเป็นหวายเก่ามากเลยทีเดียวนะครับที่มาทำเป็นแหมรัดนะ ถือว่าเป็นวัสดุที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะครับนะ เป็นวัสดุที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะหวายเนี่ยจริงๆสมัยก่อนเขาใช้ไล่ผีตีผีนะ นะครับนะ หรือว่าผีเห็นก็กลัวแล้วล่ะเฉพาะหวายอย่างเดียวนะครับนะก็เนื่องจากว่าเป็น วัสดุที่มีทนสิทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์ว่าง่ายๆภาษาชาวบ้านนะง่ายๆอย่างนี้นะ นะครับเรียกว่าเลยอย่างนี้เลยนะ แล้วก็แหมนะครับนะแหมในส่วนรัดนี่ก็จะเป็นแหมธรรมดานะ นี่นะครับเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะธรรมดานะ ดูแล้วผสมเงินนิดๆแหละนะครับผสมเงินนิดๆนะแต่ก็ ถือว่าถ้ามียุคต้นนี่ถ้าเอาความสวยงามนะครับก็จะไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าบอกว่าถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าจัดเต็มนะครับนะ นะนี่ก็ก่อนที่จะเข้าไปชมในส่วนของภายในนะครับนะ ภายในก็ ชมในส่วนของภายนอกก่อนนะครับนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับในส่วนของไม้ที่มาทำด้ามเนี่ยจะเป็นไม้คูนนะ โดยเฉพาะมีดในยุคต้นๆนะครับนะก็คือส่วนใหญ่ด้ามเนี่ยจะใช้เป็นไม้คูนนะ ทั้งด้ามทั้งฝักว่ากันง่ายนะครับจะนิยม นำมาทำเป็นด้ามมีดฝักมีดว่ากันง่ายนะครับก็นั่นก็ว่าต้นคูนก็ ลองฟังชื่อดูนะครับนะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจเขาเรียกว่านะ ทำไปทำหน้าที่การงานนะอะไรก็แล้วแต่ก็จะเขาเรียกว่า มีแต่คูณนะครับนะไม่มีลบ นะมีแต่เพิ่มว่ากันง่ายๆนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอามาให้ท่านได้รับชมนะ ที่สำคัญด้ามที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นด้ามจำปีนะ ด้ามจำปีนะครับนะมีดเล่มนี้รวมด้ามฝักอยู่ที่6นิ้วนะครับเฉพาะใบ3นิ้วนิดๆนะ เฉพาะใบ3นิ้วนิดๆเอาละนะครับก็ ลองมาชมกันนะครับลองมาชมกันในส่วนของภายในเดี๋ยวผมจะนะครับก็คือปลดล็อกนะครับออกมาให้ท่านได้ชมนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นศิลปะของเขาเรียกว่าถ้าเป็นมีดยุคต้นนี่นะครับนะอย่างที่ได้เรียนไปก็ ถ้าเอาความสวยงามนะครับนะอาจจะ ผมว่านะครับบางท่านจับปุ๊บก็จะวางปั๊บเลยนะประมาณนี้นะที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเสมาใบโพนะครับเต็มใบนะ เป็นเสมาใบโพในยุคโบราณนะ เป็นศิลปะก็คือชาวบ้านนะครับนะที่ได้ ตอกลายเสมาใบโพนี่เอาไว้นะครับนะ เดี๋ยวผมจะดึงนะครับนะ ชักใบออกมานะครับก็จะให้ท่านชมในส่วนของ ภายในของฝักนะครับนะ เมื่อดูกันแล้วก็อยากจะให้ดูแบบจะๆนะครับนะให้ดูให้มัน หมดข้อสงสัยนะ นะครับฝักรู้สึกจะมีรอยผุพอสมควรนะครับนะ ภายในนะภายในนะครับเรียกว่านะเก่านะครับเก่ามากจริงๆนะสำหรับมีดเล่มนี้นะ โน่นนะครับนี่เป็นรอยผุนะ นี่นะครับให้ท่านได้รับชมนะครับนะให้ดูแบบจะๆนะให้เห็นแบบทุกซอกทุกมุมนะ นี่ลองดูนะครับนะ เรียกว่า ข้างนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับ นะลองดูนะครับนะหวายก็เรียกว่า ไม่รู้จะ บอกว่าเก่าแค่ไหนนะครับนะจริงๆมีดทุกเล่มนะครับผมจะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้แต่ว่าเพียงอยากจะบอกในเรื่องของยุคนะครับนะ แต่ละยุคแต่ละสมัยนะก็เรียน ท่านผู้ชมเอาไว้อย่างนี้นะ นี่นะครับก็ลองดูเอาละผมขออนุญาตจะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับฝักเอาไว้ก่อนนะ ทีนี้ก็มาไล่ดูในส่วนของใบนะครับนะ ก็นี่ผมซูมนะครับนะให้ท่านได้เห็นแบบ คราบไคลนะ ความ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากใบมีดเล่มนี้นะครับนะก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ มีความงดงามนะครับนะ งามแบบเขาเรียกว่า ยุคต้นนะงามแบบยุคต้นนะครับนะ คนที่จะบอกว่างามต้องมองเป็นนะครับนะต้องบอกว่ามองเป็นนะ นี่นะก็เรียกว่านะครับถ้าคนมองไม่เป็นก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมทางนั้นแหละนะ แต่ถ้าคนมองเป็นก็จะเห็นเป็น เพชรนะครับนะเต็มไปด้วยเพชรนะ นี่เป็นมีดยุคต้นนะครับลักษณะมีดยุคต้นก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ท่านผู้ชมก็ลองศึกษาลองมองดูนะครับเผื่อท่านจะไปเจอที่ไหนนะ หรือว่าต้องการที่จะเช่าหาบูชานะครับก็ จะไม่ต้องไปผิดพลาดว่ากันง่ายนะ ลองเข้ามาชมดูนะครับนะ เมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับก็ติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับห้ามเก็บข้อสงสัยเอาไว้ เพียงคนเดียวนะ ก็ให้กดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่าน นะครับยกเว้นคำถามเดียวนะครับคำตอบเดียวที่ขออนุญาตเอาไว้ก็คือจะไม่ได้ตอบให้ท่านก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะเมื่อตอบไปแล้วส่วนใหญ่จะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะก็เนื่องจากว่า คนที่ถามเข้ามานะครับก็คือปักธงเอาไว้เพียงคำตอบเดียวนะก็คือในเรื่องของ ต้องการคำตอบเดียวจริงๆนะครับมีดผมต้องแท้เท่านั้นนะครับนะถ้าไม่ แท้ก็ไม่จะเรียกว่าตอบเป็นคำอื่นเป็นปัญหาว่ากันง่ายนะ ก็คือเรียนให้ท่านทราบนะครับนะ ก็ดูเหมือนจะเป็นคำถามและเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีอย่างที่ได้เรียนไปนะครับเมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็จะเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้น ก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานั่นแหละนะครับนะอันนี้ก็เรียน ตอกย้ำกันไว้นะครับในเรื่องนี้แหละนะ ในเรื่องนี้เลยนะครับก็เนื่องจากว่า ที่ ตอบอย่างนี้นะครับก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่เข้ามาเยี่ยมชมนะ เข้ามาติดตามรับชมกันค่อนข้างที่จะมาก นะครับนะค่อนข้างที่จะมากเลยนะ มีคนเข้ามาเยี่ยมชมก็เป็นหมื่นนะครับนะเป็นหมื่นเลยนะ เพราะนั้นเราก็ต้องอยากให้ทุกท่านเนี่ยก็คือรับทราบในเรื่องของจรรยาบรรณนะ เอาไว้นะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่นะครับนะส่วนของกันมีดก็นะครับ ตามที่ได้เคยเรียนไปนะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะ เรียกว่าเป็นถ้วยนะครับนะ เรียกภาษาง่ายๆนะว่าเป็นถ้วยนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญนะครับเอาไว้ ในถ้วยนะครับในกันนี่แหละนะ เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นพวกแผ่นตะกรุดก็ดีนะ มวลสารสำคัญต่างๆหรือเรียกว่าผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำเอาไว้นะครับนะก็จะบรรจุลงไปใน กันนี้แหละนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับตามที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะ นี่นะครับก็จะปิดด้วยข้างนะ นะครับก็ ดูตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะครับก็จะมีรอยปิดแน่นปึ๊กเลยนะครับนะปิดแน่นปึ๊กเลยนะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของด้ามนะครับนะอีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งนี่นะครับก็จะเป็น อย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะ นะครับเป็นด้ามไม้คูณนะ เป็นด้ามไม้คูณนะครับนะเรียกว่า นะอย่างที่ผมบอกถ้าเป็นมีดยุคต้นนะครับนะเอาความสวยงามอาจจะสู้มีดยุคกลางกับมีดยุคปลายไม่ได้นะ แต่ถ้าเอาความใช่นะครับเรียกว่าเต็มนะต้องว่าเต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนะ พูดถึงความเข้มขลังหรือว่าพุทธคุณต่างๆนะครับนะไม่มีลดน้อยถอยลงนะก็อย่างที่ ได้เคยเรียนไปนะครับขึ้นชื่อว่าพญางูจงอางนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกงูจะเป็นพ่องูจะเป็นแม่งูนะครับนะ ย่อมมี DNA เหมือนกันนะครับนะ ก็หมายความว่าเรื่อง อิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆนะครับนะไม่มีลดน้อยถอยลงเลยนะ อย่าให้ไป กัดใครเด็ดขาดนะครับก็ถ้าเกิด ไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็เสียชีวิตนะมีสิทธิ์เสียชีวิตได้นะครับนะทั้งหมดนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกงูพ่องูแม่งูนะ ก็ย่อมมีพิษนะครับนะ เท่ากันทั้งหมดนะ ผมหมายความว่าอย่างนั้นนะ นะครับนะ ไม่มีเขาเรียกว่าในเรื่องของพุทธคุณนะครับขึ้นชื่อมีดหลวงพ่อเดิมไม่มีลดน้อยถอยลงนะ ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมใช้เวลามาก็18กับ ก็เรียกว่า 4-5 วินาทีนะครับนะ นี่นะครับในส่วนของปลายด้ามนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะหรือเข้ามาติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของผมนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็มาลองมาชมกันดูนะเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็ อย่าลืมนะครับก็อย่าลืมนะติดตรงไหนให้ถามมาตรงนั้นแหละนะครับนะให้กดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ